สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูชนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดี FC เสียงอีสาน FC สันต์ซาวด์ FC สันต์ซาวด์ ชาแนลครับมานะครับเสียงกลาง อามิเจอร์ของเราขึ้น ได้12ใบเท่านั้นเองครับก็ติดตามฟังเสียงครับ นี่ท่านอาจารย์สายันจะจูนระบบเสียงทดสอบเมืองครับ ตอนนี้อารมณ์ให้ยังอารมณ์แบบทดสอบง่าย ง่ายไปจอดมองไม้ครับสิจูนระบบเสียงลองเบิ่งครับ test ทดสอบเสียง เบิ่งก่อนมันสิดังสุดยอดป่ะครับตอนนี้ เอาขึ้นแค่12ใบเท่านั้น เฮ้ย นี่ลองทดสอบเสียง <laughs> นี่ มันขั้นใหม่ขั้นมือนะ
ครับเฮียโน่นมันจูนตูดซอยแน่นี่เฮียโน่นตำรวจเศร้า
<laughs> เพิ่นจะจูนตู้แล้ว
เราจะมาจูนตู้คือแบบนี้ได้ไอ้ อันนี้แบบมันเนี่ยมันจ่ออีกขั้นหนึ่งนะ
นี่เพิ่นจะจูนระบบเสียงอยากจูนลองเบิ่งแล้วโอ้เสียงก็สุดยอดทำได้กันนี่ เราติดตามชมการจูนของท่านอาจารย์สายัน รับรองว่า ว่อย
ตอนนี้
สิขาดจักอันเท่านั้นนะ
ครับ เราจะมาเส้นระบบเสียงนะครับสวัสดีครับอาจารย์โอเล่ถ่ายเลยอาจารย์โอเล่
<laughs> มันก็ต้อง ไล่สด
เตรียมงานถ่ายอาจารย์โอเล่ครับว่ามันจะถามว่าสตูก่อนบ่
ไปนำ นี่
ก่อน
ตู้ห้องกะ
ตอนนี้กำลังถึงเคลื่อนเอารถ12 ล้อไปจอดผมครับเพราะตอนนี้จอดอยู่นี่ฟังเสียงอะไรครับ
นี่จะเคลื่อน รถ ไปผลใกล้ๆมองก่อสร้างครับผลครับผม
อาจารย์สมบูรณ์เข้าบรมเพื่อนเลย
นี่ อ้าวแต่ว่าแม่นเอาลงซ้ำนี่ว่าสัน ก็สิเคลื่อนรถให้เบิ่งเลยเฮ้ยมันจะเป็นยังไงล่ะมันสิบ่ มันจะเป็นจังเวอร์หรือเป็นจังว่าอะไร โอ้เดือนใดอยู่นะเนาะไม่มีปัญหา ผลทีมก่อสร้างก็ก่อสร้างไปครับผล สองรอระบบ ติดเครื่องเสียงของเรานะครับ นี่ เมเจอร์ขึ้นไปแล้วได้12ใบเท่านั้นว่าสัน ใส่14ได้อยู่แต่มันหักมองหัวขบุนบ่ได้ครับผมเขาต้องยกใส่เอาว่ารถมันใส่บ่ได้ดีครับ
โอ้เกินแบบไม่ต้อง
นี่เนี่ยขึ้น เรียบร้อยครับ แต่ว่าเสียวแอมที่มีทดสอบเมืองก่อนครับผมส่วนแอมที่จะไปประจำคือแอมวาเทคครับผม ได้มองแล้วที่ ตอนนี้คือการจะทดสอบจูนเสียงระบบเสียงเมืองก่อนบาเสียงสิผ่านบอ มันสิคักบ่12ใบนี่ ถ้าบ่คักข้างนอกเพิ่มอีก2ใบครับเป็น14ใบไปเลย
ใส่บ่ได้แล้ว
โอ้ย โอ้ยอุตส่าห์โฆษณา14ใบ ตู้เฮ็ดไป
เศร้าใจอยากใส่16
แม่นบ่ตู้เตรียมมา14ใบผมได้ครับแต่ว่าใส่ได้12มันหมายความว่าคันใส่ได้อีกมันก็ต้องแก้ไปที่ล่ะใส่รถคันใหม่แก้ไปยก12ขึ้นแล้วก็เอาใส่
ติดตั้งยาก
ต่อท้าย มันติดลำบากในการทำงานเนาะ12นี่เสียงกลาง8บ่เสียงแหลมนี่4เนาะ12ใบอ่ะ นี่ล่ะสิลองทดสอบเบิ่งแล้วสิมีการแก้ไขกันอีกครับคันบ่คัก คันอาจารย์สายัณก็สิ เพิ่นกำลังไล่สดไปนำ ถ้ามันดังบ่คักก็ มีการเปลี่ยนแปลงกันอีกครับนี่คือการทดสอบคือเสียได้ครับนี่เอาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องให้มันอลังการสุดยอดอยู่แล้วครับ เสียเงินบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้แล้วครับว่าซั่น กำลังเอาขึ้นนะครับผม โอ้ดีเว้ยแนวนี้สบายเนาะครับเนาะไปหอดก็ยกขึ้นปั๊บกดไปหอด6 โมงแลงก็ยังขึ้นปั๊บกับท่านนี่เนาะ นี่ ทีมงาน เทปูนก็ เทอยู่พุ่นครับนี่เฝ้าเร่งคือกันให้มันแล้วสิทาสีเวที การใส่เวลานะจักหน่อย
คุณมึงเจ้าคุณหลาย
โอ้ นะครับเสียงแหลม ฐานละ4ใบพุ่นนะครับ แหลมชัดเจน เสียงกันชัดเจน นักร้องไม่เสียงไม่สุดยอดเลยนะครับกันใส่แหลมไม่หลาย มันเป็นผลดีดีครับ เห็นหมดเครื่องเสียงหนังเขา แหลมหลายๆโอ้ยแสบหู
เอฟซีโอเล่ซาวคนจะจอยหน่อยที แม่ครับคนจะจอยนะครับอาจารย์โอเล่ เดี๋ยวเสื้อไอ้ ตอนนี้อาจารย์โจ๊กเกอร์ของเรากำลังมาแล้วครับ มาแล้ว จัดโอเล่ของฉันอาจารย์โอเล่
โอ้
ต่อโอเล่ตอนนี้เราแขนแค่1 2 3 5 6 7 8 9อีกใบหนึ่งก็ได้
11 11ใบอยู่ โอ้
ลืมใส่ตัวนั้น ตัวให้ตรงไหนซึ่ง อาจารย์เขาจะได้ตัวให้ใส่ซึ่งเลย
หาลงไม่เนี่ย
เอาลงก่อนบ่ ใส่โฟให้ตัวถึงนะ ว้าวเอาคำไปที่ข้างนอกคำไป เอาคือเอาปีคุณใส่บ่
ใส่ผู้ให้ทั้งทึ่งมาสั่น
เอาลงก่อนแล้ว เอาลงก่อนบอก
อ้าวนะครับเสียการลงไม้ เพราะว่าสีเอาใส่เสียงแหลมเห็นอยู่ทึ่งครับผม ใจเย็นครับจะได้ฟังเสียงแน่นอนครับท่านอาจารย์สายันเพิ่น ไล่สดให้ฟังแน่นอนเสียงจากขนาดไหน
ซ้าย ตรงกลางคนละชแนลนะครับ อาจารย์
พอเสียงแหลมไปไว้ข้างบนนะครับใบเป็นใบที่12ข้างบนครับตอนนี้คือ11ใบอยู่ครับ
โอเล่เม็ดใหม่หอมชื่นใจ
นี่ตู้เตรียมพร้อม ส่วนที่ว่าเทคของเฮานั่น บ่ได้ไปใส่ได้ครับเด้ออาจารย์ตากีกำลังมาสอมแซม ก็จะ เอาไปงานหมอลำเหมือนกันครับผมนี่12ใบนี่ก็ใช้งานเหมือนเดิมเนาะ นะครับเป็นของ F1 ว่าสัมพันธ์ฮิตไปกับหมอลำ หมอลำมูนะครับ
หมอลำครับผม
ข้างละ12ใบ เหมือนเดิมเบสข้างละ24ใบ ว่าเทคครับสั่งใหม่ออกใหม่
ใส่ขาของผมก็พอเลย
บอกงานหมอลำมูงานหมอลำมูบอกถึงงานหมอลำมู
มันมูโอ้ยมัน12มันก็ได้กันครับผม
สุดยอดเลย นี่เพิ่นสิใส่12เพิ่นสั่งเบสมาเด้อข้างละ24 48ใบนะครับ
บ่เหยียบที่ง่ายหรอก
ฮะ นะครับข้างละ24แน่นอนเนาะ สุดยอด
32บ่
มันต้องรอต้องเขาก่อนเลย
โอ้ต้องเอาของเก่ามาให้เขาโอ้ของใหม่ต้องให้ แม่ครับหมายความมาตู้ใหม่ตู้ใหม่มากก็คือให้ ตู้ใหม่นะครับ
บริษัทเขาลงเสียงอีสาน
โอ้ตู้ใหม่บริโอ้ตู้ใหม่ว่าเทคนี่จะเป็นของ เสียงอีสานครับผม นะครับตัวน้องครับตู้ไม้เพิ่นสร้างตู้ไม้นะครับตู้เบสเนี่ยครับเด้อ จะ เอามาใส่ให้กับวงเสียงอีสาน นะครับแต่ว่าขันมาบ่ท่านก็เอาตัวนี้ออกงานไปก่อนนะครับเด้อแล้วก็จังมาเปลี่ยนเอาอยู่โกดังเนาะครับเนาะเอาตู้ใหม่ใส่ตู้นี้ใส่ตัวนี้ แล้วก็ตู้เก่าของตัวนี้ไปให้กับ F1 F1 ซึ่งจะไปกับหมอลำหมู่ ต้องก็ไปรับงานเอฟน้ำก็เป็นหมอลำหมู่งามจังซี่นะขัน เฮาบ่พอเครื่องเฮาบ่พอเฮาก็เอาเฮ็ดไปครับผม ตอนนี้ก็เสียภาพลงไม้ครับคือเสียเอาเสียงกลางโอ้เสียงแหลมใส่บนครับผม เดี๋ยวจังน้อยจังรอฟังเสียงจาก อาจารย์สายัณประจูนนะครับเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ